สำนักงานปกครองจังหวัดอ่างทองจัดพิธีมอบเกียรติบัตรแต่ผู้เข้ารับการอบรมโครงการปลูกฝังความสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปรองดอง เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาวเบญจวรรณ พาละหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับการอบรม โครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปรองดอง ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีเมืองอ่างทอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายสำราญ ตันเรืองศรี ปลัดจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า จังหวัดอ่างทองได้จัดทำแผนปฏิบัติการตามโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและเสริมสร้างความปรองดองขึ้น โดยจัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับกลุ่มเยาวชน จากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง จำนวน ห้าสิบ คน และกลุ่มผู้นำต่างๆ จำนวน ห้าสิบ คน ที่อำเภอพิจารณาคัดเลือกจากผู้นำในพื้นที่ของแต่ละอำเภอ รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน จึงได้จัดอบรมขึ้นเมื่อวันที่ สาม ถึง หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้นำเยาวชนและผู้นำกลุ่มต่างๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สามร่วมเพื่อสามสร้าง ได้แก่ร่วมกันคุยเพื่อสร้างความสามัคคี ร่วมกันคิดเพื่อสร้างพลัง และร่วมกันทำเพื่อสร้างความสังคมปองดอง และผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลา ห้า วันที่ผู้เข้ารับการอบรม ทุกคนมีความวิริยะอุตสาหะ ตั้งใจร่วมกิจกรรมการอบรมเป็นอย่างดี ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้วางไว้ จึงได้มีการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้